สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็โอ๊ยลืมปิดเสียง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาหาหมอฟันกันนะคะเพราะว่า ทุกคนสังเกตเห็นหัวเราไหมคะว่าหัวเราผิดโตผิดปกตินั่นแหละค่ะทุกคนเราแบบฟันผุทั้งปากเลยเราก็จะมาหาหมอนะคะ สวัสดีค่ะ กรุณานั่งหมอฟันจะอยู่กับคุณ ในไม่ช้าแห่ อะไร ทุกคนโรงพยาบาลนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเข้าไปดีกว่า เฮ้ยอะไรอะเลเซอร์เหรอแค่เนี้ยก็กระโดดผ่านไปได้โอ้โห ชิวๆ เอ๊ะ แล้วทำไมห้องนั้นถูกปิดอะ เฮ้ยทุกคน ทำไมหมอเขาทำอย่างนั้นอะทุกคนอย่าบอกนะที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาล หมอฟันบ้า โรงพยาบาลบ้าทุกคนรีบออกไปจากที่นี่เพราะว่า พยาบาลคนนั้นน่าจะไม่ให้เราออกไปอะเพราะเขาน่าจะยืนขวางประตูทุกคน รีบไปดีกว่าอันนี้อะไรเนี่ยกดปุ่ม โอ้โหนี่ไง รีบไปรีบไป รีบไปฉันไม่อยาก ตายฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากฟันหลอทั้งปาก ฉันไปคาร่าฉันจะไปหาหมอฟันที่อื่นฉันไม่มาหาหมอฟันที่นี่อีก ไปดีกว่าไปดีไปไปไป โอ้โหวันนี้โอ้โห เราอันนี้เราต้องเดินดีๆนะคะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยว เราตกเดี๋ยวเราตก อุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว มองหากุญแจ อ๋อมองหากุญแจโอเค อันนี้ กุญแจอยู่ไหนคะเนี่ย นี่ไงกุญแจเจอแล้ว กุญแจไปแล้วนี่โอ้โห ฉันว่าตายก่อนอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ น้ำแดงเหรอ โอ้โห ว้าย นั่นไงฉันว่าแล้วทุกคนคนที่โดนอันเนี้ยไปน่าจะกลายเป็นน้ำแดงอ่ะทุกคนดูดิ โดนเครื่องอันเนี้ยกลายเป็นน้ำแดงแน่ ไป อู้ทุกคนดูดิ อีกแล้วว่ะ เนี่ยทุกคนคนที่ไม่รู้อ่ะเขาเข้ามาแล้วเขาออกมาไม่ได้เขาโดนจับทำฟันเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงงานเล็กๆของฉัน อันนี้โรงงานโอ้โห นึกว่าหมอฟันที่ไหนได้โรงงาน ฉันไปเข้า โรงพยาบาลหมอฟันอะหน้าบ้านฉันก็ได้ไม่ต้องวนรถแบบ360 องศามาตรงนี้ตั้ง400 กิโล ไปดีกว่า รีบไปรีบไป อันนี้อะไรอ่ะยาสีฟันเหรออุ้ย ลืมกดกระโดด อ้าว โอเคไป รีบไปดีกว่าเราอยากออกแล้วอะ อันนี้อะไรอันนี้ไปไม่ได้ต้องลงลิฟต์ โอ้โห นานมาก เดี๋ยวทำไมนานจัง ถึงฉันแล้วปะเนี่ย นี่ไงถึงแล้ว นี่ไปอันนี้ฟองสบู่เหรอเฮ้ยทุกคนก็ดูฟองสบู่ดิโอ้โห เกือบตาย รีบไปรีบไป โอเคอย่าโดนฟองสบู่นะเดี๋ยวได้กลายเป็นสารละลายไอโอดีน ไปไปไป ขึ้นผิดฝั่งโอ้ย จะออกไปได้แล้วว่าแต่กวางแบบ ถ้าฉันกระโดดออกไปฉันขาหักอันนี้โอ้โห ตาย ที่ไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรอ่ะ ไปไปไป รอ โอ๊ย ฉันจะหมดความอดทนกับด่านนี้แหละ ไปด้านนี้ได้ปะ โอ๊ย รอรอ รอโอเค หยุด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  ไป โอเคผ่านได้แล้ว หลังคาลื่นเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ตกลงจาก อาคารโอ้ยหลังคาลื่นจริงโห ลื่นมาก อึชนี่ผ่านได้แล้วเกือบตก นี่ อันนี้ที่ไหนเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะน้ำกรดเหรอ โอ้โหตกลงไปได้ไงเป็นสาร ได้กลายผุได้ กลายสาโอ๊ย ได้กลายเป็นผุยผง โอ้โห คือทางมันซับซ้อนเกินไปป้ากวางจะอ้วกเอานะโอ้โหทุกคน ป้ายโฆษณาหมอบ้า รีบกลับรีบไปเร็วรีบไปเร็ว จะได้กลับบ้านแล้วฉันจะไปหาโรงพยาบาลใหม่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลบ้าแบบนี้อีก ไป อะ อะไรอ่ะ โดนท่อไม่ได้เหรอท่อมีความร้อนเหรอถึงได้ ตายอ่ะ อันนี้อะไร เลือกช่องระบายอากาศที่ถูกต้องและหลีกเลี่ยงการสัมผัส บน ฉันเอาอันนี้ก็ได้ ว้าย ฉันลงว่าถูกเปล่า ลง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 ดีลงได้แล้ว เออ ฉันถูก อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ โอ้โห น้ำกรดคือแบบ มันแบบย้อยอ่ะเหมือนไอติมอ่ะ ว้ายเวลาละลายมันเหมือนแบบเนี้ย เวลาไอติมมันละลายมันเหมือนไอเนี้ยดูดิแค่เปลี่ยนเป็นสีอ่ะที่ไม่ใช่สีเขียวอ่ะ ว้ายเนี่ยกระโดดไปไม่ถึง อึส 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 อึสนี่ได้แล้ว ว้าย ฉันนึกว่าผีนะฉันไม่ได้เห็นอันนั้นนะฉันไม่ได้เห็นอันนี้โห กระโดดลงไปตายเลย รีบไปรีบไปอยากกลับบ้านแล้ว โอ้ยไปไปไป อันนี้โอ้โหทุกคน ดูฟันดิ สงสารอ่ะโอ้โหแล้วดูฟันดิแบบ ทุกคนดูฟันดิมีฟันเน่าฟันเสียฟันสีทอง ว้าย โดนดูดเข้าไปแล้วอยู่ไหนโอ้โหทุกคนดูฟันดิ รีบไปดีกว่า ไม่อยากตาย โอ้โหทุกคนเดี๋ยวคนไข้กินมือใครไปด้วยอ่ะ เอ้ยอันนี้ลูกกระตา โอ้คนไข้กินอะไรไปบ้างเนี่ย รีบไป เปิดโอเค อุ้ยอุ้ยตกใจ อะไรอะตกใจ เดี๋ยว อืชกระโดด กระโดด กระโดดว้ายเกือบตก อืชว้าย จะผ่านไปยังไงอะ ไปไปไป อุ้ยอุ้ยกระโดดเลยอะทุกคนมันลื่นเกินอะมันไม่มันติดอะตรงปลายอะทุกคนมันติดอะเดี๋ยว อึเอ้า เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยเริ่มหัวร้อนแล้ว รอ อึชโอ้ยเนี่ยทุกคนมันผ่านไปไม่ได้อะ โอ้ยแล้วเราก็ต้อง โอเคเรารู้วิธีแล้ว โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราให้แม่เราขับฮอมารับนะคะทุกคนเพราะเราออกไปไม่ได้ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวให้แม่เราขับฮอมารับบ๊ายบายค่ะ